ก็เดินมันเดินมามองผม
เหรอ ไม่ป้าป้าที่ขายไก่ย่างแกก็ให้เพราะว่ามีคนมีคนจ้างแกเอามาให้อยู่
เหรอ
แล้วตอนเนี้ย
ผมมา
พี่ผ่านมาพี่เห็นหมาน้อยอ่ะมันไปออกบ้านล้างไอ้นู้นอ่ะ
ครับ
เออนั่นแหละแล้วตอนเนี้ยพี่ก็เลยเอาข้าวไปแจกเห็นไอ้พวกนี้ของพี่ก็เลยเหลือมาก็เลยเหลือมาแวะมาให้หน่อย
มาให้ทุกวันไหมครับเนี่ย
ว่าจะเลิกให้แล้วมันมัน
โอ้โหมันเคยได้กิน
พี่ก็ไม่ค่อยมีตังค์ไง
<laughs> คือมันเคยได้กินผมมาทีไรเห็นมันมานั่งรอทุกเย็นเลย
ป้าป้าขายปิ้งไก่น่ะเห็นไหมทางออกอ่ะ
ครับ
แกมาขน
อ๋อ
เออ ค่ำๆอ่ะแกจะมาขนอยู่
อ๋อมันมีคนให้กินมันถึงว่ามันอยู่จะแถวนี้เต็มเลย
เออแต่มันไม่เห่าคนไงดีหน่อย
ใช่ครับ อืม แล้วเยอะซะด้วยเลยเนาะ
เขาเขาจัดการแล้วนะหมาพวกเนี้ย
แล้วเยอะซะด้วยเนี่ยหมาเนี่ย
เนี่ยมันออกมาในป่าเนี่ยเต็มเลย
ครับ ผมมาจนผมเห็นลูกน้อยๆเต็มเลย
พี่พี่ได้ยินเสียงมันออกนะ
นะ
เนี่ยมันมันเข้าไปออกในป่ากันเนี่ย
อืม
หมาน้อยเต็มเลย
โอ้ในป่านะ
อืมในป่าข้างในเนี่ย เห็นไหม
อืม
เขาเคยจับทำหมันรอบนึงแล้วแล้วมันวิ่งเข้าไปในป่ากันเนี่ย
โอ้มันจะจับมันจะจับมันทันหรือในป่านะ
วิ่ง ไม่ทันหรอกมันเยอะ
แล้วมันมันเข้าในรั้วนี่ก็เข้าทำอะไรไม่ได้
ใช่ เยอะมาจากไหนพี่ก็งงมาจากไหนแต่ก่อนไม่ค่อยมีหรอกมาเยอะเลยอ่ะ
อืม
ลงมาจากไหนก็ไม่รู้
เย็นๆก็จะมีคนที่เขาจะไปคอนสวรรค์เขาเอาข้าวเหนียวมาให้มันเรื่อยตอนเย็นๆนะครับก่อนขึ้นรถอ่ะ
หรอ เออพี่ถามคนไก่ขายไก่ย่างมีคนใจบุญแกแกจะบริจาคเงินอ่ะให้เพราะว่า
อืม
ให้มาขนในพวกนี้หน่อยว่าสั้น
ครับ
โอ้แกก็สงสาร พอผ่านมาบางบางตัวก็ไม่สบายไงไม่ไม่มีไม่มีข้าวกินกันไง
นี่ข้าวคลุกอะไรเนี่ยครับเนี่ย
ไก่บด
โอ้ไก่บดต้องกินดีกว่าผมอีก
พี่ โอ้ย
เออ
ว่าจะเลิกขนก็สงสารนี่แหละ
เออ
หมาน้อยตรงนั้นรถเหยียบสงสัยเหยียบตายหมดเหลือตัวเดียวแล้ว
เออ
ตอนแรกมีห้าตัว
ครับ
เข้าไปดูเมื่อกี้เนี่ยตายเหลือตัวเดียวแล้ว
โอ้พูดใจ
เนี่ย
เข้าใจดีเนาะ
เนี่ยก็ออกคู่ไหนเลยนกคัดหมดเลยเนี่ยตัวขาวเนี่ย กลัวไม่กล้ากินไม่กล้าออกมา
เนี่ยขู่กัน
ตัวไหนกล้าออกมาก็ได้กิน
โอ้เยอะเลยข้างในเนาะ
เยอะ ร้อยกว่าตัวเนี่ยพี่ว่านะ
เนาะแล้วที่มันใหญ่ด้วยเนี่ย
อืมข้างในเนี่ย
มันก็ผสมพันธุ์กันอยู่ในนี้นะมันจะไปไหนได้
ใช่ นี่นี่ เห็นในเมืองขนาดนี้นะบ่อขยะชัยภูมิน่ะ ตรงไอ้ทางไป ละเวน่ะ
ครับ
อู้เป็นพันกว่าตัวเขาไปปล่อยอ่ะ
เอาแล้วว่าเขาไปปล่อยทำไมมา
ตอนนี้คนจัตุรัสอ่ะไปเลี้ยงทุกวันเนี่ย
เออ
ชื่อชื่อเป้
อ๋อ
ออ น้องเป้น่ะ ไปเลี้ยงเลี้ยงทุกวันเลย
อืม
นั่นแหละ ไม่เอกเขาจะแจ้งพวกเทศบาลน่ะ ไปจับหมาแถวแถวตลาดอ่ะ ไปจับไปปล่อยนู่นหมดเลย
อืม
พวกพวกที่ค้าขายน่ะเขาไม่ชอบหมากันไง
ในตลาดเยอะด้วยเนาะ
นั่นแหละแต่ก่อนเยอะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว ไม่ค่อยมี
หมดไหมครับเนี่ย
หมดแล้ว
โอ้โหนี่
พี่หุงมาแค่สองโล
สองโล
อืม
พี่ให้ทุกวันวันละสองโลสองโลเนี่ยนะ
อืมสองโล
โอ้แล้วพี่อะไรได้มาจากไหนครับ
มีก็ให้ไม่มีก็ไม่ให้อย่างนั้นแหละ
เนาะ มีก็กินไม่มีก็อดไป
เออ เออ
อืม
พอพอประทังชีวิตเขาไป
ช่วยกันไป อืม
สงสารเนี่ย พากันออกลูกใหม่ๆเลยเนี่ยดูดูเนี่ยบางตัวก็ได้กินบางตัวก็ไม่ได้กินหรอก
เนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นมีอีกรอบนึงมันมีคนให้อยู่ตอนเย็นผมมาตอนเย็นผมเห็นเรื่อยเนี่ย
เหรอ
เขาเดินมานั่งรอรถคอนสวรรค์อยู่ตรงเนี้ย
โอ้
แล้วเขาเอาข้าวมาให้มัน
ป้าขายไก่ย่างแกก็แกก็ให้เป็นกองดิบๆที่พี่เห็นน่ะ
อืมเนี่ยนู้นมา
เนี่ยหมาแม่ลูกอ่อนน่ะเพิ่งออกใหม่เลยนั่นน่ะ ตัวขาวน่ะ
เออสงสัยลูกน้อยๆอ่ะเนาะ
เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยได้ยินเสียงลูกมันร้อง วันนี้เราไม่ได้ยินเลย
อืม
เนี่ยออกลูกในป่ากันเนี่ย ตรงรถล้างอ่ะเขาไปจอดรถล้างล้างอ่ะ
อ่ะแล้วที่ตรงนี้มันมันไม่มีเจ้าของเหรอ
นี่ก็ของบกสนี่เลยเขากั้นไว้ตอนแรกก็มี
อ๋อ
ร้านค้าตรงเนี้ยเต็มเลย
ครับ
ก่อนอ่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้มันเงียบ
เป็นล้างๆไปเลยเลยเป็นที่อยู่ของหมาไป
ใช่แต่ก็หมามาจากไหนพี่ว่าเขาต้องมาปล่อยด้วยแหละ
ปล่อยด้วยแล้วมันก็มาจากที่อื่นด้วยดูแล้วมันก็
มันมาติดสัตว์กันด้วยแหละแล้วมันก็มาอยู่นี่เลย
อืม โอ้ยไอตัวนี้กินคนเดียวสองกองเลยเนี่ย
มันเก่าแน่เนี่ย
เออตัว
กัดเขา
น่ะแล้วตัวอื่นไม่ค่าเก้าไข่ใกล้เลย
ไอ้ไอ้ตัว ไอ้ตัวข้างในไม่กล้าออกมา
อืมไอตัวนี้มันใหญ่กว่าเขาเนอะ
น่าจะมีคนโยนเข้าไปเลย พี่ไม่กล้าให้เท่าไหร่กลัวเขาด่า กลัวเขาด่า เคยโดนด่าครั้งหนึ่ง
อ๋อ
ทำไมไม่เอาไปเลี้ยงบ้านเอาโยนมาได้ไงสะดอก
เอามัน
ไอเราก็เห็นเป็นหมาจรเนาะ
มัน ครับ
เราก็มาวางวางไว้ให้เฉยๆโยนไปเลย
โอ้ มันก็พอได้กินไปวัน
ก็ว่าจะเลิกคนนะดูทำไมมันเยอะจังเลย
ๆเนอะฝั่งนู้นก็มีนะเนาะ
คิดว่าห้าสิบตัวห้าสิบตัวได้มั้ง ออกลูกในนี้กันไงเนี่ยบางทีก็เอาเข้าไปออกลูกในเนี้ย
อืม
เออ
ผมเคยเห็น
แล้วลูกมันก็เดินออกมารถเหยียบตายอีก เนี่ยออกมาแล้วไอ้ตัวนั้น
อืม
ไม่ไม่ได้กินหรอกไอ้เก่าโจมันกั้นไว้
เออ
โจมันกั้นไว้
ตัวใหญ่กินตัวเดียวหมดเลย
หมาแก่
หมาแก่หมาเก๋า
มาดีนะมันไม่เห่าอ่ะเนาะ
ครับผมมามันไม่เห่านะเมื่อกี้ผมขี่รถเข้ามาปกติมันเห่านะถ้าแปลกแปลกน่ะนั่น
ถ้ามันเห่านี่โอ้โหเขาจัดการเรียบไปแล้วเนี่ยหมาที่เห่าคนเนี่ย
อืม
แล้วยิ่งไอ้ประเภทที่หมาวิ่งไล่กัดคนเนาะ
ครับ
จัดการหมดเลย
มึงอย่าไปเผลอกัดใครเด้อ
ไม่ใช่
ไปแล้วอิ่มแล้ว
ไอ้เก๋าว่ามันอิ่มไอ้ตัวอื่นเขาไม่ได้กินเลยเนี่ย
เออออกมาจากในป่าอีกแล้วนะ
ทยอยออกมาได้กินข้าวดูมาเล็มนิดเดียวดู
อืม อืม
ทำให้เราสงสาร
แต่เนี่ยตัวอื่นไม่ได้กินเลยหาได้กินหมดเลย
ที่มาขนน่ะขนมาน้อยแล้วพี่เดิน พี่ขนอยู่ตรงนู้นน่ะไกลๆน่ะแล้วพี่เหลียวมามองเห็นพวกนี้มันอยู่นอนอยู่ขดอยู่ไง พี่ก็เลยลองลองเอามากองครั้งแรกอะมากองแค่สองกอง
ครับ
เออเห็นมันเดินออกมาทางนี้อ่ะมาเต็มเลย ก็เลยเริ่มมาให้มันได้สามวันนี้แหละ
อืม
เพราะว่าจะเลิกขนอยู่ทางนี้ก็ไม่มีเงินเนาะ
อืม ช่วยช่วยไปเดี๋ยวมันเราก็ได้ทำดีได้ดี
ไปหาซื้อข้าวโลละสิบห้าบาทมาหุงให้หมาน่ะ
<laughs> โอ้
อืม สิบห้าบาทก็เม็ดเม็ดงามอยู่ข้าวหมา
วันละโลเลยมั้งเนี่ย
สองโลพี่หุงอ่ะ
ทำให้หมาโดยเฉพาะนะ
หุงให้หมา แล้วไก่โลนึงกับข้าว ไปวันละสี่สิบห้าบาทไปตกไป
ว่า
มันไม่พอกินกันเลยดู
อืม
ตั้งแต่ทำเลิกเลยแต่ก่อนมันก็อยู่ได้พี่ไม่มาตรงนี้
เออ
<laughs> แล้วป้าขายไก่ย่างแกก็มาให้ยุเขาเขาบริจาค แกก็เลี้ยงพี่เห็นแกกองแค่ทางนั้นว่ะ กองทางที่แก
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็เยอะนะหมา
เออ
เหมือนมันฝั่งใครฝั่งมันอะ
นั่นแหละมันไอ้เก๋านี่ไงไอ้เก๋าไอ้ไอ้ไอ้ด่างขาวน่ะมัน
เก่า
มันมันคุมที่นี่ ไอ้พวกนี้กลัวมันไม่กล้าออกมากิน
แป๊บเดียว อืม
โอ้ไม่ได้กินเลยดูดิ ไอ้ตัวนี้ กลัว
อืม
หมาแม่ลูกอ่อนก็ไม่ได้กิน ไปละ